สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ ได้มุ่งมั่นดำเนินงานตามเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน วันนี้เราขอพาทุกท่านมาร่วมติดตาม สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท และความสำเร็จที่เราร่วมกันสร้างขึ้น ขอรายงานผลการดำเนินงานที่แสดงถึงความก้าวหน้าและความสำเร็จ พร้อมก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ดำเนินงานโดยนายอาทิตย์ อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณะ พระบรมราชินี ผู้อำนวยการมอบหมายให้ นายชาญชัย ก้าวเอี้ยน ตำแหน่งครู ร่วมพิธีเปิดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลวังวิเศษ ร่วมพิธีอัญเชิญสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวังวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เข้าร่วมประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ระดับพื้นที่ จากผลงานของนักศึกษา สกร ประกอบด้วยประเภทคลิปสั้น ประเภทบอร์ดเกม และประเภทนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เข้ารับรางวัลและเข้าร่วมงาน เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด สภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนห้องเรียนเสมือน ตรัง Learning ที แอล เอส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานสกร ประจำจังหวัดตรัง เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ภาคใต้ ผู้อำนวยการมอบหมายให้ นางสุวภาทองเยาว์ ตำแหน่งครูสกร เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูด้วยเทคนิคการสอน และกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ หรือที่มีความเสี่ยงต่อความล้มเหลวทางการศึกษาณ โรงแรมธรรมรินทนา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง การจัดโครงการค่ายส่งเสริมความสามารถพิเศษ ด้านศูนย์ซีศิลป์ต้านภัยยาเสพติด ห่างไกลอบายมุข สู่สถานศึกษาสีขาว To be Number One เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาแสดงออกซึ่งความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษา สกร ระดับอำเภอวังวิเศษ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ ดำเนินการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้กรอบแนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างการรับรู้และเห็นความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ และห้องสมุดประชาชนวังวิเศษจัดกิจกรรมเพื่อระลึกถึงวันสุนทรภู่ โดยมีการคัดลายมือ การแข่งแต่งกลอน การระบายสี การแข่งตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติสุนทรภู่ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตร การพัฒนาเว็บไซต์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานสกรประจำจังหวัดตรัง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตรพัฒนาอาชีพระยะสั้น ชั้นเรียนวิชาชีพ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ของสกรทั้งห้าตำบล สกรระดับตำบลวังมะปรางเหนือ ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำโบติดผม ดี ไอ วาย จากวัสดุเหลือใช้ การทำซาลาเปาแฟนตาซี การทำพวงกุญแจจากโครเชต์ การทำโรตีกรอบ การทำขนมปั้นสิบสารพัดไส้ สกรระดับตำบลท่าสะบ้า ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำเข็มกลัดช่อบูเก้ การทำผ้าคลุมไหล่มัดย้อมจากสีธรรมชาติ การทำข้าวยำสมุนไพร โครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ การเพ้นเล็บเจนรูปแบบต่างๆ สกรระดับตำบลวังมะปรางเหนือ ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ การทำก้อนเชื้อเห็ด การจัดโครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพ กลุ่มสนใจ การทำขนมเปียกปูนกะทิสด การทำขนมกะหรี่ปั๊บ สกรระดับตำบลอ่าวตง ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ การพิมพ์ลายผ้าแบบโบราณ การจัดโครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพ กลุ่มสนใจ การทำแก้วเยติอีโก้พรินท์ การทำซาลาเปาและขนมจีบเพื่อประกอบอาหาร สกรระดับตำบลเขาวิเศษ ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ การทำกระเป๋าแฮนด์เมดทรงโทสจากปาเต๊ะ การพัฒนาให้เด็กเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข ต้องมีความสมดุลในการจัดกระบวนการเรียนการสอนบรรยากาศ และสภาพแวดล้อม โดยให้เด็กได้สนุกสนานกับกิจกรรมการเรียน และเสริมสร้าง ประสบการณ์ที่สร้างสรรค์ให้ผู้เรียนมีความสุขตามสภาพจริง และกระบวนการประเมินตามสภาพจริง ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาให้เด็กเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ ขอขอบคุณค่ะ